สาวของเราคุณขวัญอุษามณีสวัสด
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ี อ้าวรู้
่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าจริง ๆแล้วอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาเจอขวัญเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องดีๆ เดี๋ยวค่อยคุยนิดนึงอ่ะถามหน่อยว่าขวัญเห็นใช่ไหมข่าวเมื่อวาน
ค่ะ อ๋อเห็นค่ะ
รู้สึกยังไง
อื้อฮือมันเลวร้ายมากอะ
อืม
ขวัญว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ ก่อนอื่นเลยคือแบบว่าแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับทุกคนที่แบบว่าสูญเสียเนาะคือไม่มีใครที่จะคิดหรอกว่าวันหนึ่งฉันก้าวไปที่ห้างแล้วฉันจะไม่ได้กลับบ้านหรือฉันจะไม่ได้อยู่กับลูกอะไรแบบเนี้ยก็ ขอให้กำลังใจคนข้างหลังแล้วกันเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอารมณ์เขาอะสำหรับคนที่สูญเสียคนในครอบครัวเขาเป็นยังไงแต่เราก็คง
เข้าใจ
<chuckles>
เข้าใจ
เข้าใจ
มากอะเออ
อะเนาะอืม
อ่ะงั้นพี่ถามคำถามที่ถามจิ๊บเมื่อกี้
ใช่
แล้ววันนี้ยังกล้าไปห้างอยู่ไหม อ่ะพี่ตอบก่อนก็ได้ พี่บอกเลยว่า พี่กล้าไป เดี๋ยวเย็นนี้จะไป เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้คนกลับมาใช้ เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของห้าง เขาแค่ใช้สถานที่นั้นในการก่อเกิดเหตุร้ายของเขา
คือเราอย่าใช้คำว่าห้างดีกว่าค่ะมันเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นสถานที่ชุมชน
อืม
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 หรือสถานที่รวมกันของชุมชนของคนเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จะระวังมันก็ไม่เท่ากับคนที่จ้องจะทำ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเรื่องแบบเนี้ยมันควรจะไป ตั้งแต่เรื่องต้นน้ำตั้งแต่เรื่องกระบวนการเรื่องครอบครัว
อืม
เรื่องกฎหมายเรื่องการครอบคลุมความประพฤติของคนการที่เราจะสร้างคนคนหนึ่งมาหรือการที่เราจะมีลูกแล้วเนี่ยเราจะให้ลูกเราเติบโตเป็นแบบไหนเรา
อืม อืม
เหมือนต่างประเทศอะค่ะก่อนที่เขาจะมีลูกอะเขาจะมีการ
อืม
วิจัยวิเคราะห์ก่อน
ใช่
ว่าควรมีไหม
ว่าคุณพร้อมที่คุณจะมีลูกหรือเปล่าหรือมีลูกแล้วคนอื่นจะเดือดร้อนไหมอย่างเงี้ยคือเรา
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ต้องไปตั้งแต่ตัวต้นน้ำเลยว่ามันควรจะแก้ไขยังไงเพราะว่าทำแบบนี้มันคือปลายเหตุอะคนอื่นเขาเสียชีวิตไปแล้วเราจะไปเอาชีวิตความเป็นแม่เป็นพ่อกลับมาได้หรือเปล่าคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดี
อืม
อืม
อืมนี่ไง
อ่ะเอาอย่างนี้
อืม
เราส่งกำลังใจให้กับคนที่บาดเจ็บและครอบครัวที่เสียชีวิตนะ
ค่ะ
เท่านี้นะ
อืม
ส่วนตอนนี้
ค่ะ
เรามาคุยเรื่องดีๆบ้าง
<chuckles>
โอเคป่ะไม่
พูดเรื่องงานละครดีกว่า
เพราะตอนนี้ชีวิตขวัญดี
เนาะ
ตอนนี้กลับไปเซ็นสัญญากับช่องเดิม
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ มีแก๊งเพื่อนใหม่ออกมาแล้วเป็นคนสนิททั้งนั้นเลย อ่ะเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้กลับไปเซ็นสัญญากับช่องเดิมมา
ใช่ค่ะ กับช่อง7 ค่ะใช่ค่ะ
ช่อง7 มา 3 ปีใช่ไหม
มาหนึ่งปีเซ็น3ปีค่ะตอน
อ่า
แล้วตอนนี้ผ่านไปปีนึงแล้ว
นี้ผ่านไปแล้ว 1ปีใช่
อืม
เฮ้ยแต่ 1 ปีพี่ยังไม่ได้เห็นงานเลยนะ
ก็สิ้นเดือน ใช่เขาเห็นหนูเป็นควีนนะคือ
<laughs>
ควีนคือไม่ต้องทำงานนั่งสวยๆอยู่บน
<laughs> เซ็นไปสวยๆเออ
อ๋อเดี๋ยว
บัลลังก์
คือได้ตังค์เฉยๆเหรอ
ไม่ตังก็ไม่ได้ <laughs>
<laughs>
ทุกวันนี้หนูก็ต้องแบบว่าขายของขายแฟรนไชส์ร้านทำเล็บ
ทำอะไรอะไรไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังขยันอยู่เหมือน
เออ
เออ
เดิม
ยังขยันอยู่
อ่ะเบนแต่ตอนนี้จะบอกว่าน้องสาวเราเขามีเพื่อน
ค่ะ มีเพื่อน
อันนี้แกพี่ไม่รู้ว่านี่เป็นเพื่อนเก่าหรือเปล่านะ แต่ทีมงานบอกว่า
ค่ะ
เพื่อนใหม่
คุณป๊อก คุณโดนัทคุณแพนเค้กชิปน้องพี่ทั้งนั้นเลยนะแพนเค้กชิปปี้แก๊งนี้เป็นแก๊งใหม่ของเราเหรอ
เพื่อนใหม่ ค่ะ ใช่ อ่ะ
คือใช่เป็น girl gang ใหม่ซึ่งอันเนี้ยต้องขอบคุณแบบพี่ออฟมากพี่ออฟกับพี่แดงมากที่แบบว่าไม่รู้พี่เบนว่าอะไรพี่เขาถึงแบบว่าดลใจให้หนูกับพวกพี่เขามาเจอ
เออ
เจอกันอืม
กันเพราะว่าถามว่าหนูกับพี่ป๊อกเคยเจอกันไหมพี่โดนัทเคยเจอกันไหมคือเจอนะพี่
ค่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เป็น feel เหมือนตอนปัจจุบันนะคือ
อืม
ตอนหนูสมัยก่อนหนูก็จะเป็นเด็กใช่ไหมคะแล้วเวลาหนูเจอพี่ป๊อกอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบว่าเกรงๆกลัวๆนิดนึงอ่ะพี่เบนเพราะว่า
เออ ค่ะเออ
พี่ป๊อกเขาก็เหมือนกับแบบว่าพอเราเล่นละครดราม่าเสร็จแล้วอะเราก็จะเหนื่อยอะทุกคนก็จะอยู่ในมุมของตัวเองก็จะ
อืม
ค่ะ
นิ่งๆอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็จะจำภาพพี่ป๊อกไว้แบบว่าเอออำมหิตหน่อยๆ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ในบทในบท
จริงเหรอป๊อกอันผิดเหรอ
ไม่ คือแบบว่าไม่ใช่อำมหิตแบบนั้นคือเป็นคนที่แบบว่าแบบดูผู้ใหญ่ดูแบบดูนิ่งอะ
ตัวจริงน่ารัก
อืม
ดูเรา
เออ
อืม
ไม่กล้าแบบไปจ้อแจ๊ะไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่โดนัทก็เหมือนกัน
อืมอืม อืม
เมื่อก่อนหนูก็เคยเล่นละคร RS เมื่อก่อนแล้วก็ได้เล่นกับพี่โดนัทด้วยเราก็ไม่ได้ไป feel ที่แบบไปเล่นแบบเนี้ย
แต่เรื่องนี้ทำไมสนิทกันได้อ่ะ
หนู
ไม่อำมหิตไม่อำมหิตแล้วใช่ไหมพี่ป๊อก
คือพี่เขาไม่เคยอำมหิตค่ะแต่ว่ามันเป็นภาพ
เดี๋ยวก่อนแต่โดนัทตัวจริงบ้องมากเลยนะ <laughs> พี่
ใช่
ที่สุด
เคยกินข้าวกับเขานะรู้สึกว่านี่เหรอว่านางเอก <laughs> ตัวจริง
ใช่คือ
แต่ละ
บ้อง
แบบว่าทุกคนแบบว่าน่ารักมากแม้แต่กระทั่งแพนเค้กน้อง
คน อืม
อืม
ชิปปี้
อืม
น่ารักทั้งคู่เออน่ารักทั้งคู่
อย่างเงี้ย ทุกคนน่ารักหมดแล้วคือเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันหมดคุยภาษาเดียวกันหมดทุกคน
เล่นเรื่องเดียวสนิทเลย
เล่นเรื่องเดียวกันคือตอนเช้าตื่นมาคือแบบว่าอยากไปกองมากอยากไปกองอยากแบบว่าเหมือนไม่รู้สึกว่าไปทำงานอ่ะพี่
เมาส์กัน
อะไรทำให้แพนเค้กกับชิปปี้เรารู้สึกสนิทขนาดนี้
คือทุกเรื่องอะค่ะพี่คุยได้ทุกเรื่องเลยคืออยู่ในกองคือแทบจะไม่ได้จับมือถือนอกจากไม่ได้ไม่ถ้าเราไม่ต้องคุยเรื่องงานอะ
อืม เมาส์กัน <chuckles>
ก็คือคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยได้เลยคุยทุกเรื่อง
เออ เหมือนสมัย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ก่อนเนอะ สมัยก่อนเราไม่ติดมือถือไงอยู่ในกองก็นั่งเมาส์กัน่อืม
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เห็นอยู่สวยอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วแล้ววันนี้สวยขึ้นกว่าเดิมอีก
ค่ะ
ถามหน่อยว่าล่าสุดเนี่ยทีมงานเพิ่งบอกว่ารับพรีเซนเตอร์มา
อืม
ก็คือเจ้าตัวนี้
ใช่ ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยู่ดีๆถึงกล้ารับพรีเซนเตอร์
คือทุกคนก็ทราบว่าขวัญมีแบรนด์ UC ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพอเวลาที่เราสร้างแบรนด์เนี่ย เวลาเราจะไปรีวิวให้ใคร หรือว่าเราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครต่อเนี่ย
อืม
ขวัญก็จะไม่ค่อยรับ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรารับแล้วเราจะเสีย branding เรา เพราะว่า
อืม
เราไม่อยากไปโกหกคนอื่นว่า เอ้ย ของอันนี้ใช้ดีค่ะ แล้วพอลูกค้าใช้ไปแล้ว แล้วเฮ้ยไม่ดี
อืม
ใช้แล้วเขาหน้าแพ้ แล้วมันจะกลายมาเป็นแบรนด์เราเสียด้วยแต่พออันเนี้ยด้วยการที่ว่าลูกค้าด้วยเพื่อนเราด้วยส่งมาให้ขวัญลองใช้
อ่าเข้าใจ ค่ะ
แล้วขวัญใช้ขวัญก็แบบว่าเฮ้ยเธอดีอ่ะ
เออ
ดีจริงๆแล้วคือขวัญอะเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายมากอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
พี่
ค่ะ
แล้วพอหนูใช้หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าหนูแบบใสขึ้นชุ่มชื้นแล้ว ถ้าเกิดว่าหนูใช้ได้แล้วหนูเป็นคนผิวแพ้ง่ายอ่ะ
ค่ะ
ใครๆก็ใช้ได้ปะ
ใช้ได้อืม
ใช่แล้วก็คือแบบว่านกมาคือนกก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนขวัญแบบนานมากมาแล้วค่ะแล้ววันหนึ่งเขาทำแบรนด์แล้วก็เลยแบบเฮ้ยขวัญแกลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบลองแล้วก็บอกเฮ้ยดี
อืม
work เขาก็บอกเอ้ยถ้างั้นขวัญมาแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราหน่อยได้ไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใช้แล้วดีจริงอ่ะเรากล้าเป็นให้ได้
แล้วใช้แล้วดีไหม
เออดูหน้าเขาก่อนดูหน้าเขาก่อน
เอาอย่างนี้อย่าเพิ่ง งั้นเชิญ CEO เลยดีกว่าขอเชิญคุณนิ้งธนาพร
ค่ะ
มาที่รายการของเราด้วยนะครับคุณนิ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณนิ้งเล่า
ะ
สวัส
ะ
ให้พีเคฟังซิว่าเนี่ยเมื่อกี้คุณขวัญเขาจะพูดแล้วแต่เขายังไม่พูดเล่าให้พี่ฟังก่อนว่ามันดียังไงเจ้าตัวนี้
ดีค่ะ คือจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของนิ้งนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยนิ้งอยากทำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวปัญหาของสาวๆอะค่ะ ที่มีฝ้าหน้าโทรมค่ะ
อืม
แล้วก็หน้าเหมือนผิวโดนทำลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการการ
อืม
ใช่เป็นแบบนี้
ดูแลแล้วก็เริ่มมีริ้วรอย
ค่ะ
เพราะตัวนิ้งเองเนี่ยก็เจอปัญหาเหล่านั้นมาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้า Herbara Herbal Intense Serum ตัวเนี้ยมันมีแบบสารสกัดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแบบสารสกัดเด่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Hydroxypropyl ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือนช่วย ให้ริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลงค่ะ แล้วก็ผิว
อืม
อืม
เนี่ยดูแน่นดูสุขภาพดีค่ะ แล้วก็
อืม
อืม
จริงๆมีสารสกัดเยอะมากค่ะ แต่ตัวเด่นๆที่เหลือก็แบบ argan oil
ค่ะ
น้ำมันจากเมล็ดอาร์แกนนะคะ ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น
ค่ะ
แล้วก็
มีนำเข้าจากต่างประเทศด้วย
ใช่
อืม
ค่ะ ตัว Charisma Amarant ค่ะ ตัวนั้นก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยเหมือน
ดูไบรท์ขึ้น
ลดฝ้าใช่ช่วยฝ้าแลดูจางลง
อืม
แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติอะค่ะ
อืม
แล้วก็กินเสงค่ะสารสกัดจากรากโสมช่วยให้แบบผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นก็คือแน่ๆก็คือหลักๆเนี่ยเป็นปัญหาผิวที่สาวๆชาวไทยเนี่ยเจอกันทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
พอฟังอย่างนี้จริงๆแล้วอะฟังไม่ต้องรุ่นพี่ใช้แล้วนะรุ่นนี้ก็ใช้ได้
เออต้องนิ้ง
โอ้ย
เหรอเนี่ย
ต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
จริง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 นิ้งก็
คือจริง
เราไม่พูดถึงอายุ20สิ
30 กว่าแล้ว
นิ้งต้องอายุเท่าไหร่ถึงใช้ได้
ตอนนี้นิ้ง30 32 ค่ะ
อ๋
บ้าไม่จริง
นิ้ง
อ
โกหกออกจากรายการไปเลย
ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะนิ้งอ่ะ
<laughs> หน้าเด็กมาก เออ
ก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนผู้หญิงเราจะเริ่มมีปัญหาผิวช่วงอายุใกล้ๆ30ใช่ไหมคะริ้วรอยอะไรก็เริ่มมานิ้งก็เริ่มพัฒนาสูตรตั้งแต่ตอนนั้นคือนิ้งมีความฝันอยากจะมีแบบสกินแคร์ที่เหมือนช่วยตอบโจทย์ปัญหาผิวที่แบบช่วงวัยเนี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้มันแบบแข็งแรงให้มันดูแลดูสุขภาพดีริ้ว
อืม
อืม
รอยแลดูจางลง
ขอโทษนะพี่นี่คือแบบว่า เห็นสวยๆน่ารักใสๆแบบเนี้ยมีลูกแล้วนะ
บ้า
อ๋อ
มีลูกแล้วเชิญออกจากรายการเลย
เฮ้
โอ๊ยตายละ
ครับ
ย
อ่ะนิ้งก็รู้สึกว่านี่คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วถาม
เรานี่
ใช่ค่ะ
ขวัญบ้าง ตอนใช้ครั้งแรกรู้สึกยังไง
ลูก
หยดให้ดูอยากให้ทางบ้านเห็นเวลาหยดบนผิวของตัวเองเนี่ย
ได้ คือเขาไม่ได้แบบว่าใส่แบบว่าสีหรือว่าไม่ได้แต่งกลิ่นเลยนะคะพี่
อืม
อืมอันนี้สีธรรมชาติ
คือเขาจะมีความเป็นแบบว่า natural ธรรมชาติแล้วก็อย่างที่ขวัญบอกว่าเขาจะแบบว่ามีในเรื่องของทรายการแบบวิจัยมาแล้วด้วยแล้วเวลาเราใช้เนี่ยคนไหนที่เป็นฝ้าหรือหนูอะเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายเวลาถ้าเราโดนอะไรที่มันเป็นแบบสารเคมีเยอะๆหรือว่าถ้าเป็นกรดเยอะๆเราจะแบบหน้าหนูจะผื่นขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
หรือว่ามันจะเป็นแบบแสบๆจิ๊บๆๆเหมือนโดนกรด AHA อะค่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือไม่เป็นเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าพอเวลา
เออ
เวลาใช้แล้วคือมันแบบคือมันไม่มีกลิ่นที่แบบว่าใส่สีใส่กลิ่นอะพี่
คุณนิ้งต้องใช้ตอนไหนอะ
อืม
ใช้ก็ทาตอนเช้าค่ะกับตอนเย็นหลังทำความสะอาดหน้
ทั้งตอนเช้าแล้ว
ก็
าใช่
ก็ตอนเย็น
คือหลังจากตื่นแล้วก็ก่อนนอน
วันละ2 ครั้ง ใช่ค่ะใช้ต่อเนื่องก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
แล้วต้องใช้อะไรทับไหม
ค่ะเช้าเย็น
ก็จะตามด้วยมอยเจอไรเซอร์หรือว่าสกินแคร์ตัวอื่นก็ได้แต่ตัวเนี้ยก็ลงเป็นตวเซรั่มบำรุงผิวเป็นตัว
เป็นัตัวแรก
อ๋อนี่โอ้ยกลิ่นดีเบนซ์
แรกค่ะมันจะช่วยทำให้ผิวแข็งแรง
เป็นตัวแรก
กลิ่นดีด้วยอ่ะ
ใช
จริงๆอ่ะที่เบนพูดเมื่อกี้
่
ปกติแล้วอ่ะคนที่แบบอายุน้อยๆจะไม่ค่อยชอบดูแลตัวเองจะรอให้มันพังก่อนแล้วค่อยมาดูแล
ถูกต้องครับ ผมเองครับ
ซึ่งจริงๆน้องนิ้งอ่ะคิดถูกแล้ว
นี่หน้าใสเลยนุ่มเลย
ก็คือต้องรีบดูแลให้มันแข็งแรงก่อน
ค่ะ ใช่คือจริงๆตั้งแต่นิ้งมีลูกคือหน้านิ้งโทรมไวมากแล้วก็ด้วยความที่แบบว่านิ้งก็เหมือนไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลผิวหน้าตัวเองเป็นพิเศษอะค่ะ
อืม ค่ะ
นี่คนไม่มีลูกคนมีลูกเห็นไหมหน้าเหมือนกันเลย
อืม หน้าใสมากจริง
จ้าเอาแล้วอย่างนี้ลูกค้าของเราที่เคยซื้อไปแล้วเขาว่าไงบ้างอะ
ผลตอบรับดีมากค่ะคือแบบว่า
ๆนี่ไง รีวิวเพียบ
มีรีวิวกลับมาค่อนข้างเยอะมากค่ะแล้วก็เหมือนลูกค้ามีการซื้อซ้ำเยอะมากๆค่ะ
อืม ค่ะเนี่ยรีวิวเต็มเลย
อืม
เฮ้ยแต่จะบอกว่า
ก็มีหลายรุ่นนะผู้ใหญ่ก็ใช้
เบนซ์ลองไหมจะบอกว่ามันดีมากเลยนะ
ค่ะ แน่ เราเนี่ยเผลอไม่ได้ใส่กระเป๋า
<laughs>
เฮ้ย
เก็บ
ตลอด
กลิ่นก็ดีนี่พูดจริงกลิ่นก็
เลย
ต้องเอากลับไปลองที่บ้านกัน
ดีแล้วมันซึมซับเร็วมากอ่ะ
อันนี้หน้าน้องดิงใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้นิ้งหลังคลอดลูกได้ประมาณ1เดือนนะคะ
อืม
หน้าใสมากเมื่อกี้
เพราะว่า ช่วงแบบตั้งครรภ์นี่คือแบบฝ้าเยอะอะไรอย่าง
อืมใช่เพราะว่า
นี่ไ
เงี้ยค่ะ
อย่างผู้หญิงนี่เห็นไหมคะ
ง
เอาอย่างนี้ทั
ใช่ใช่นี่คือโทรมเลยทั้งสิวทั้งอะไรด้วย
้งนิ้งมาน้องขวัญมานะมาคุยแซ่บ Show ทั้งทีวันนี้ทำอะไรให้พี่กับเบนซ์ได้ดีใจหน่อยขอโปรโมชั่นที่แบบว่า
เด็ดเด็ด
สุดยอดกับวันที่ข่าวแย่ๆมาทั้งวันแล้วขอแบบโปรโมชั่นสุดยอดให้แฟนรายการยิ้มได้หน่อย
แน่นอน ค่ะ คือปกตินะคะเซรั่ม Herbara Herbal Intense Serum ราคาปกติขวดละ 1,290 บาทนะคะแต่ว่าพิเศษในโปรโมชั่นในรายการนี้นะคะ
ค่ะ
ซื้อ 2 ขวดนะคะ ในราคา 999 บาทค่ะ
โอ้
เย้
ว้าว
หรือว่า
ยังไม่พอยังไม่พอ
มาก
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าซื้อ 5 ขวดนะคะ จะได้ในราคาเพียงแค่ 2,200 บาท
200 บาท
ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ
นั่นเด็ดเข้าไปอีก
ตกขวดละ 440 ใช่
2,400 คนละ 400ไม่
440
ค่ะ
4 4 5 20 2,000 เท่าไหร่วะ
220
เออจะขอโทษ
440 จากปก
ใช่ค่ะ
ติขวดละ 1,200 บาท
ใช
โอ้
แต่ว่าขวัญแนะนำเลยว่าให้ซื้อ
่
5 ขวด เพราะว่าจากปกติ
คุ้ม
1,200 บาท เราจะไม่ต้องจ่ายเรา
ถูก
เพราะ
เออ
จ่ายแค่เพียงขวดละ 400 440 บาท
เออเลิศ
440 บาทอย่าตกเลข
400พี่ 440 บาท 440 บาทนี่คือเราใช้ครึ่งปีเลยนะ
อ๋อแล้วขวดนึงเหรอ
เพราะว่าเดือนหนึ่งเราก็ใช้สักขวดหนึ่งขวดครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
อ่
ใช่
ใช
า
ค่ะ คือตรงนี้
่
ใช่ครึ่งปี
นี่คือใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์จะดีถ้าเกิดใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ใช่ส่วนใหญ่ต้องใช้อย่าง
ใช่
ไม่จะ
ต่อเนื่องด้วย
บอกมันคุ้มมากด้วยอันนี้ผู้ชายใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ผู้ชายอายุเท่าไหร่ใช้ได้
อุ๊ยได้ตั้งแต่วัย20เป็นต้นไป
แรก
อ่ะ
เลยค่ะ เพราะว่า
คลอด
สมมุติว่าแฟนรายการของเราเป็นครอบครัวมีพ่อแม่มีลูกผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยสมมุติตอนเนี้ยลูกสาวคนเล็กซื้อไปแพ็คใหญ่ซื้อไป5ขวดเลย
แบ่งกันใช้ได้เลย
แบ่งพี่ได้ไหม
ได้แต่
แม่ใช้ได้
ได้ค่ะ
พ่อได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนิ้งเองก็ใช้เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่
อ่า
อ๋อ
บอกตอนนิ้งพัฒนาสูตรเนี้ยนิ้งได้ให้แบบคนรอบตัวคนใกล้ชิดใช้กันหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ พอผลลัพธ์ feedback ออกมาดีนิ้งก็เลยนึกถึงพี่ขวัญคนสวยของเราว่าแบบเอ้ยพี่ขวัญจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบแล้วก็ที่สำคัญผมจะบอกว่าให้ทุกคนรีบเข้ามาเลย
ค่ะ
แล้วก็ส่งฟรีด้วย
อ่า
คือไม่ใช่ว่าราคาถูกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สแกน
อืม
คุณนี้อยากได้ติดต่อทางไหนครับ
QR code ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อทาง LINE Official ของ Herbara ได้เลยนะคะ ที่ LINE ID @herbara.skincare ค่ะ หรือสแกน QR code ที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
เอาย้ำก่อนนะ 2 ขวด
อืม
999 บาท ถ้ายังไม่มั่นใจซื้อไปลองก่อนได้
ใช่ค่ะ
ไปใช้เองได้สักประมาณเดือน
ค่ะ
2 เดือนใช่ไหมหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริง
อืม
ล่อไป 5 ขวดเลย
ห้าเลย
ในราคาเพียงแค่ 2,200 บาท ซึ่งหามาแล้วเป็นขวดละ
440 บาท
เธอเลขเก่งมากเลยนะครับ
เห็นไหมล่ะ
ติดต่อได้ที่ Line ID @herbara.skincare หรือว่าสแกน QR code หน้าจอด้วย ทีมงานกระซิบมาว่าตอนนี้ขายดีมากจนรับตัวแทนจำหน่ายแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดรับ
อุ้ย
Herbara Partner แล้วค่ะทั่วประเทศเลย
ค่ะ
คือจะทำเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็เหมือนสิทธิพิเศษดีๆมากมายให้ตัวแทนด้วย
แล้วเขาก็จะมีทีมคอย
อ่า
train คอยสอนด้วยค่ะ คนไหนที่แบบว่าทำงานไม่เป็นเนี่ยแล้วเขาก็จะมีการวางระบบให้
อืม ค่ะ อ่า
อันนี้คือมาจากเพื่อนของขวัญที่นกอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเธอแบบว่าตัวแทนน่ะดีนะเขาก็จะแบบว่าเหมือนต้อมแบบว่าตอบรับตัวแทนทุกคนด้วยใครที่แบบว่า
อืม
อืม
อยากมีอาชีพเสริมไม่ว่าจะทำงานเป็นหรือว่าทำงานไม่เป็นก็สามารถติดต่อเข้ามาเป็น
ค่ะ ได้เลย
partner ของ Herbara ได้เลย
ดีมากนิ้งอีกทีหนึ่งติดต่อทางไหนครับ
ติดต่อทางนี้เนาะ
เอาก่อนขอซื้อก่อนติดต่อทางไหนเอ่ย
ค่ะ ติดต่อที่ Line Official ของ Herbara นะคะ ที่ Line ID @herbara.skincare ค่ะ หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย
อ่ะ 2 ขวด
ค่ะ
900 เท่าไหร่นะ
2ขวด 999ค่ะ
999
แล้วถ้า 5 ขวด
2,200 บาทค่ะ ตกขวดละ 440 บาทเท่านั้นเอง
แนะนำเลยนะครับว่าให้ซื้อแบบ 5 ขวดแล้วแบ่งให้คนที่คุณรักก็แล้วกัน
อ่า
ขอบคุณมากเลยนิ้งขอบคุณนะขวัญขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
มากค
ะ
ค่ะ
รับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ะ
ไม่พักแล้วหมดเวลอ๋อยังอยู่
มาคุยต่อกับคุณหนุ่มและคุณแจ็คนะครับนักข่าวจากช่องวันของเรากับคุยแซ่บ Show ครับ
ดูสิจะไม่ให้พัก
คุยแซ่บ Show.